ข้าวสารอาหารแห้งที่ผ่านการตั้งจิตอธิษฐานของพุทธศาสนิกชนจำนวนมากที่ต้องการทำนุบำรุงพระภิกษุให้มีเรี่ยวแรงเผยแผ่พระพุทธศาสนา ถูกใส่ลงในบาตรพระภิกษุกว่า สองร้อยหกสิบ รูปณริมแม่น้ำเจ้าพระยาวัดชัยวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะต้องการเรียนรู้พระพุทธศาสนาที่ไร้ข้อจำกัดหากลาสิกขาบทและต้องการมาศึกษายังแหล่งต้นกำเนิดนิกายสยามวงศ์ที่หยั่งรากลึกในประเทศศรีลังกามายาวนานถึง สองร้อยหกสิบ ปี ทำให้พุทธศาสนิกชนชาวศรีลังกา สองร้อยหกสิบ คน ตัดสินใจเดินทางมาบรรพชาเป็นพระภิกษุในประเทศไทยตามโครงการบรรพชาอุปสมบทพุทธศาสนิกชนชาวศรีลังกาตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
Now uh, in, in Thailand. So then uh, we are very happy here and to have your service and your
พระสุป ภาโสหรือนายนาลันดีนิมาลเจ้าหน้าที่องค์การสหประชาชาติณกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาหนึ่งในผู้ร่วมโครงการนี้เปิดเผยนะคะว่านี่ถือเป็นโอกาสดีที่พุทธศาสนิกชนชาวศรีลังกาจะได้ร่วมระลึกถึงพระอุบาลีผู้เผยแผ่พระธรรมณเมืองลังกาและอุปสมบทชาวศรีลังกาให้สืบทอดพระศาสนากว่า
temples.
สามพัน คนณเมืองแคนดี้เมื่อกว่า สองร้อยหกสิบ ปีที่แล้วและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนานิกายสยามวงศ์ แม้จะเป็นการบวชเรียนระยะสั้นแต่การที่ได้มีโอกาสมาเรียนรู้พระพุทธศาสนาในประเทศไทยรวมถึงวัดปฏิบัติต่างๆจากพระภิกษุไทยทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจและหลักในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น ขณะที่พระธรรมสุมโนพระภิกษุศรีลังกาวัย ยี่สิบห้า ปีที่มาบวชเรียนอยู่ที่วัดพระปฐมเจดีย์นานกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วเล่านะคะว่าพระพุทธศาสนาในศรีลังกาเริ่มประสบปัญหาความถดถอยไม่ต่างกับประเทศไทยทั้งการเข้ามาของศาสนาอื่นและข้อจำกัดภายในสังคมเองโดยเฉพาะความเชื่อที่ว่าห้ามสึกตลอดชีวิต โดยสังคมชาวพุทธศรีลังกาจะติฉินนินทาพระที่สึกออกมาและตำหนิอย่างรุนแรงจึงทำให้ครอบครัวของชาวศรีลังกาส่วนใหญ่ไม่ยินยอมให้บุตรชายเข้าสู่เพศบรรพชิต
ที่นี่ก็คือล้วนแล้วคนที่อยากรู้คืออยากจะบวช ในพระพุทธศาสนาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่ามีการขัดข้องทางบ้านมั่งอะไรมั่งก็เลยไม่ได้บวช แล้วก็ที่ที่เขามาบวชก็ได้ความรู้จากพระอาจารย์จากประเทศไทยไปด้วย ครับ เอ่อข้อกำจัดก็คือ เอ่อประเทศศรีลังกาเนี้ยก็คือบวชแล้วคือต้องอยู่ตลอด แต่ว่าคือสมัยนี้ก็สึกได้แต่ว่าชาวบ้านก็จะนินทาติเตียนอย่างนั้นครับ
ตลอด สิบหก วันนอกจากพระภิกษุชาวศรีลังกาจะได้เรียนรู้พระธรรมวินัยแล้ว ยังจะได้ทัศนศึกษาสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาในประเทศไทย ทั้งวัดพนัญเชิง วัดชัยวัฒนาราม วัดกษัตราธิราช วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร และวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นต้น ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชื่อว่า การที่พระภิกษุได้อยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยศักยภาพทางพระพุทธศาสนาจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนบุคลากรทางศาสนา ที่จะทำให้การสืบทอดพระศาสนาเข้มแข็งขึ้น
สิ่งที่ทางประเทศศรีลังกาส่งประชาชนมาบวชเป็นพระภิกษุที่ประเทศไทยเพื่อจะเรียนรู้นะครับ และก็ฟื้นฟูเรื่องของการสวดพุทธมนต์และการบิณฑบาตนะครับ อันนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันครับ
สำหรับพระภิกษุทั้ง สองร้อยหกสิบ รูปจะแยกการศึกษาพระธรรมทั้งที่วัดเทพศิรินทราวาสกรุงเทพมหานคร วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีจังหวัดนครราชสีมา และวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนจะเข้าพิธีลาสิกขาบทและเดินทางกลับประเทศศรีลังกาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ โดยหลังจากนี้ไทยและศรีลังกายังมีแผนที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนานิกายสยามวงศ์ณเมืองแคนดี้เพื่อตอกย้ำความเป็นจุดรวมเชื่อมโยงสายใยพระพุทธศาสนาจากไทยไปยังลังกาได้อย่างยั่งยืนในอนาคต พรวดีลาธนาดีไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะช่วงของสถานีมีดีมาบอกวันนี้นะคะ รายการของเราก็ต้องนับว่าโชคดีอย่างยิ่งนะคะที่จะได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลบอกบุญไปยังพี่น้องประชาชนด้วยเพราะว่าเป็นโครงการบรรพชาหมู่พระศรีลังกานะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเมตตาอย่างสูงนะคะจากพระภิกษุสงฆ์สามรูปมาร่วมพูดคุยในรายการก็ต้องขอกราบนมัสการนะคะพระเดชพระคุณเจ้ารูปแรกท่านพระมหาเวชยานเวชยานุโตนะคะเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะท่านที่สองนะคะก็คือท่านพระมหาธรรมสุมาณะนะคะจากวัดพระประถมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะและท่านที่สามนะคะก็คือท่านพระสุปภาโสนะคะก็กราบนมัสการทั้งสามทั้งสามรูปเจ้าค่ะพร้อมกันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็คือท่านผู้ว่าวิทยาผิวผ่องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ มาพร้อมกับทางท่านผอ.ไพรัตน์เสือสิงห์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราทราบกันแล้วว่าปีนี้เนี่ยครบ สองพันหกร้อย ปีพระพุทธศาสนานะคะ และยังเป็นโอกาสที่ดีด้วยในการครบ สองร้อยหกสิบ ปีของพระพุทธศาสนานิกายสยามวงศ์ในประเทศศรีลังกานะคะคงจะต้องถามท่านผู้ว่าก่อนนะคะสำหรับที่มาของโครงการดีๆแบบนี้ถือกำเนิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ
โครงการนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลศรีลังกานะครับ
ค่ะ
เเรา เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพุทธศาสนา เราทราบกันดีว่า
ค่ะ
ค่ะ
พุทธศาสนาเนี่ยเกิดที่อินเดีย เผยแผ่ไปที่ศรีลังกาและก็มาสู่สุวรรณภูมิเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในลักษณะของพุทธศาสนานิกายลังกาวงศ์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราคุ้นเคยกันนะแต่มาอยู่ที่ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
อืม
นะเพราะว่า คนไทยเราส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธและก็
ค่ะ
ค่ะ
ที่ยั่งยืนเจริญรุ่งเรืองมากเนี่ยเพราะว่า พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงรัตนโกสินทร์นี่ เป็นพุทธศาสนิกชนหรือเป็นพุทธมามกะ
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ขณะที่ศรีลังกาเองเนี่ยเขามีปัญหาว่าบางยุคบางสมัยเนี่ยผู้นำหรือพระมหากษัตริย์เขาเนี่ยไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะก็ศาสนาก็ได้เสื่อมลงนะครับการ
ค่ะ
เผยแผ่พุทธศาสนาในศรีลังกาก็ลดน้อยลงจนต้องพระมหากษัตริย์ของศรีลังกา
ค่ะ
ได้ทำพระราชสารมาขอพระสงฆ์ไทยจากพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขอพระสงฆ์กลับไปฟื้นฟูพุทธศาสนาที่ศรีลังกาใหม่นะครับก็เป็นที่มาของการสถาปนานะครับพุทธศาสนานิกายสยามวงศ์ขึ้นที่ศรี
ค่ะ
ค่ะ
ลังกาแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
มาถึงวันนี้นี่ครบสองร้อยหกสิบปี
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะเลยเป็นที่มาในส่วนของโครงการวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
คือถ้าจะว่าไปแล้วนะคะในเรื่องของพระพุทธศาสนาที่ศรีลังกาต้องเรียนท่านผู้ชมที่เคารพนะคะว่าถ้าใครมีโอกาสได้ติดตามข่าวจะรู้เลยว่าชาวศรีลังกาที่นับถือพระศาสนาพุทธนะคะจะรักมากๆขนาดฝนตกฟ้าผ่าเนี่ยแทนที่จะวิ่งหลบวิ่งมากอดพระพุทธรูปไว้นะคะ
ค่ะ
เกรงว่าจะจะพังหรือจะถูกฟ้าผ่านะคะนี่คือมีมีเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ฉะนั้นก็คงต้องถามนะฮะทางท่านพระมหาเวชยันต์นะคะในโครงการที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวมานี้นะคะในการดำเนินการเนี่ยเราดำเนินการยังไงบ้างเจ้าค่ะ
ก็เจริญพรท่านพิธีกรและเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัด โครงการบรรพชา พุทธศาสนิกชนชาวศรีลังกาในครั้งนี้ก็ตามที่ท่านผู้ว่าได้ปรารภที่มาที่ไป ในโอกาสครบ สองร้อยหกสิบ ปีของ นิกายสยามวงศ์ในประเทศศรีลังกา ก็ถือว่าเป็นความ สานสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็โดยที่ทาง เป็นมติของมหาเถรสมาคม
ค่ะ
ให้ ทางคณะสงฆ์ โดยมอบหมายให้ทาง วัดห้าแห่งในประเทศไทยของเราเนี่ยร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ โดย วัดพนัญเชิงวรวิหารโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดคือ พระเทพรัตนากร ท่านก็รับภาระธุระสนองงานคณะสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยและก็ส่วนราชการให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีจนทำให้กิจการนี้กิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะที่วัดพนัญเชิงนี้เมื่อ มีการ ชาวศรีลังกาได้เดินทางมาถึงเมื่อวันที่สามมิถุนายน ก็เข้าพิธี บรรพชาเป็นสามเณรก่อนบรรพชาเป็นสามเณรเราก็ทำประกอบพิธีกรรมแบบไทยๆเราในเรื่องของการถือบวชโดยพิธีการทำขวัญนาคแบบไทย แล้วก็ ฉลองนาคแล้วก็เข้าสู่พิธีบรรพชาในวันที่สี่
ค่ะ
เสร็จแล้วพอรุ่งขึ้นวันที่ห้าก็ทำการอุปสมบท โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระอุปัชฌาย์
อืม
ที่พระอุโบสถวัดพนัญเชิง
ค่ะ
วรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
จำนวน ห้าสิบ หก ห้าสิบ
รูป
หกรูปด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังอุปสมบทอยู่
ค่ะ
สำหรับหลักสูตรหรือว่า แนวการสอนเราก็ใช้หลักสูตรของคณะสงฆ์ไทยนี่แหละ
ค่ะ
โดยเน้นหนักไปในเรื่องของศีลสมาธิและปัญญา
ค่ะ
อืม
ก็จัดโปรแกรมการสอนเพื่อ อบรมแล้วก็ถวายความรู้แก่ผู้ที่มาบวช เป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งว่าชาวศรีลังกาที่ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาบวชเนี่ยท่านมีความตั้งอกตั้งใจแล้วก็ประกอบด้วยศรัทธา จะต้องยอมรับว่าศรัทธาแรงกล้า
ค่ะ
อืมค่ะ
คือคือในวันที่มาฝึกซ้อมการบวชนะท่านสามารถกล่าวคำขานนาคได้ด้วยตนเองเกือบทั้งหมด
อืม
โอ้โห
ค่ะ
เป็นที่น่าอนุโมทนา
ค่ะ
ค่ะ
มีการฝึกซ้อมโดยท่านอาจารย์พระมหาธรรมสุมาณะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้สามารถพูดไทยได้พูดภาษาอังกฤษได้พูดภาษาสิงหลได้
ค่ะ
อืมแสดงว่าแต่ละท่านที่มานี่คงตั้งใจสูงมากๆ
ท่านตั้งใจ มีความตั้งใจ
ค่ะ
ถามในส่วนของทางท่านพระมหาธรรมสุมนะนะคะว่าอาจจะช่วยแปลนะคะให้กับทางท่านพระสุปภาโสด้วยว่าท่านพระสุปภาโสมีแรงศรัทธายังไงถึงได้เข้าร่วมโครงการมาบรรพชาถึงเมืองไทยเจ้าค่ะ
ඇයි ඔයා මෙච්චර කාල, ඒ කියන්නේ එච්චර ශ්‍රද්ධාවෙන් මේ වගේ වැඩකට සහභාගී වුණේ?
සත්‍ය වශයෙන්ම කියනවා නම් ශ්‍රී ලංකාව බුද්ධ ආගමේ ජීවනාඩිය වගේ රටක්. අපි බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ධර්මය අතිශයින්ම අපේ ජීවිතයට සම්බන්ධ කරන් ජීවත් වෙන මිනිස්සු. ඒ මිනිස් පිරිසත් එක්ක මේ වගේ සුන්දර රටක බුදුදහම ගැන උනන්දුවක් දක්වන බුද්ධ ආගමේ රටකට අපි ඇවිල්ලා මේ වගේ සම්බන්ධතාවයක් එක්ක මේ වැඩේ කරන්න ලැබීම ගැන මම ඉතාමත් සන්තෝෂ වෙනවා.
พูดถึงว่าประเทศศรีลังกาก็เป็นชาวพุทธเหมือนกับประเทศไทยแต่ว่า ประเทศศรีลังกากับประเทศไทยนี้เป็นพี่น้องทางศาสนา แล้วเขาได้โอกาสมีความศรัทธาตั้งแต่เด็กแล้วว่าจะบวช
อืม
ค่ะ
แต่ไม่มีโอกาสที่จะมาบวชก็เลยได้โอกาสเขาก็เลยมาบวชในประเทศไทยประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ ค่ะ
ศรัทธาว่าจะมาบวชตั้งแต่เด็กแล้วเหรอเจ้าคะ
ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
เช่นเดียวกับท่านธรรมสุมาณานะคะที่มาบวชปีนี้เข้าปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ
นะ
สำหรับพระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะการมาได้มาเรียนรู้ที่ประเทศไทยเนี่ยค่ะถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีให้แก่พระชาวศรีลังกายังไงบ้างคะ
ก็ที่ประเทศศรีลังกาก็ไม่มีการบวชแบบชั่วคราว มีแบบบวช ตลอด เอ่อ ก็เลยชาวพุทธประเทศศรีลังกาไม่ค่อยได้บวชกันก็เลยได้มีอกได้มีโครงการแบบนี้ก็ชาวพุทธสงเอ่อสนใจที่จะมาบวชใน ประเทศไทย
ค่ะ
แล้วได้แลกความรู้กับทั้งสองประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพอจะมีวัดปฏิบัติอะไรบ้างไหมคะที่ได้มาเรียนรู้ที่นี่เราสามารถที่จะนำกลับไปใช้ที่ศรีลังกาได้
ได้ครับเช่นการเดินจงกรมแบบไทยแบบว่าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนองั้นแล้วก็
ค่ะ
แบบนั่งสมาธิแบบ ที่หลวงพ่อภูมั่นสอนว่าพุทโธงั้นก็เอาไปเอาไป แปลงแล้วก็ไปใช้ที่โน่นได้
อืมค่ะ
อืมค่ะ
อยากเรียนถามในส่วนของครอบครัวนะคะของพระเดชพระคุณเจ้าแต่ละรูปที่มาบวชที่เมืองไทยเขารู้สึกยังไงบ้างอะ
ครับ
เขาคิดยังไง
ගෙදර කට්ටිය කොහොමද කැමැත්තද නැකමැත්තද කියලා.
අපි උපතින්ම ඉතාමත් භක්තිමත් බුද්ධ ආගමේ මිනිස්සු. ඒ නිසා මෙවන් තත්ත්වයකට මේ වගේ වයසකට ඇවිල්ලත් බුද්ධ ආගමේ කටයුත්තකට බුදුරජාණන් වහන්සේගේ මේ ධර්මයේ අනුව කටයුතු කරන්නට අපිට හැමතිස්සෙම අපේ ගෙවල් වල අපේ දරුවෝ අපේ බිරිඳවරු අතිශයින්ම මේ උදව් වෙනවා. ඒගොල්ලන්ගෙන් අවසරය තමයි ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. ඒ අවසරේ අපිට ඉතාමත් හෘදයාංගම විදිහට ඒගොල්ලන්ගෙන් ලැබිලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ ගැටලුවක් ඇති වුණේ නැහැ.
ตอนเด็กๆก็มีการกีดกันไม่ให้บวชแต่ว่าตอนหลังจากที่ออกจากครอบครัวแล้วก็แต่งงานมาก็ที่จะมาบวชครั้งนี้ก็ที่บ้านก็อนุญาตให้บวชก็คือความปรารถนาของเขาเขาก็เลย
อืม
ที่บ้านก็ไม่ได้ ห้ามอะไรครับ
อืมดีค่ะก็คือถ้าอยู่ที่ศรีลังกาบวชแล้วก็ต้องบวชตลอดไปเลยไม่มีสิทธิ์สึกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ บวชตลอดนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ความจริงเรื่องของพระพุทธศาสนานะควรจะเป็นทุกคนมีสิทธิ์นะคะที่จะได้ที่จะได้ศึกษาพระธรรมนะคะคราวนี้ในส่วนของทางผอ.สำนักพระพุทธศาสนาบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ทางสำนักพระพุทธศาสนามาช่วยอำนวยการยังไงบ้างคะในเรื่องนี้
ครับสำหรับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับซึ่งจะมีหน่วยงานอยู่ในส่วนภูมิภาคก็คือสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ประสาน กับสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดนะครับในการดำเนินการในเรื่องของ ศาสนพิธีการนะครับในการ
อืม
เรื่องของพิธีการต่างๆแล้วก็กิจกรรมที่ดำเนินการนะครับนอกจาก
ค่ะ
ที่จะ ดำเนินการ ศึกษาเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนา ต่างๆแล้วก็จะมีกิจกรรมเสริมเช่น
อืม
การออกบิณฑบาตของ
ค่ะ
พระสงฆ์ของศรีลังกาที่บวชนะครับ
ค่ะ
ก็ ทางคณะสงฆ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและทางผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ได้จัดกิจกรรมการออกบิณฑบาต สามวัน ตั้งแต่วันที่เก้าที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้วันที่สิบสาม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ครั้งสุดท้าย ที่ที่เป็นทางการครับคือวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะจัด
อืม
กิจกรรมครบรอบสองปี ของการหล่อ พระประธานองค์ใหญ่ที่ทุ่งหันตรานะครับ
ค่ะ
อืมค่ะสิบเจ็ดมิถุนายน
ก็จะ
ค่ะ
วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
คงต้องถามท่านผู้ว่าด้วยนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยค่ะจะมีอะไรที่จะเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงกันระหว่างพระพุทธศาสนาระหว่างไทยกับศรีลังกาที่อยุธยาหลังจากนี้บ้างคะ
ครับในช่วงสิบห้าวันที่พระ สงฆ์ศรีลังกาเนี่ยมาบวชที่อยุธยา
ค่ะ
เราจัดในเรื่องของการศึกษาพระธรรมในเรื่องของการศึกษาดูงานเกี่ยวกับโบราณสถานความเป็นเมืองมรดกโลกของเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พาท่านไปชมวัดต่างๆ
อืม
สถานที่สำคัญที่สำคัญคือ พระสงฆ์ศรีลังกาทั้งหมดเนี่ยได้ไปถวายพระพร
อืม
พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าที่
สิริราช
โรงเรียนโรงพยาบาลศิริราชด้วย
ศิริราชนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีพิธีใหญ่ครั้งหนึ่งก็คือในวันที่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยเป็นวันครบรอบของการหล่อพระประธานประจำอนุสรณ์สถานแห่ง
ความจงรักภักดีค่ะ
ความจงรักภักดีที่เราสร้างถวายพระเจ้าอยู่หัว
อืม
เป็นวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเจ็ดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีพิธีสวดมนต์ เช้านะครับแล้วก็มีการตักบาตรทางน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ตักบาตรทางบกนะโดยจะนิมนต์พระศรีลังกากับพระสงฆ์ไทยเนี่ยไปร่วมพิธีด้วยกัน
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็จะมีการก่อสร้าง พิพิธภัณฑ์พระบาลีนะครับพระบาลีนี่คือพระสงฆ์ไทยที่ไปฟื้นฟูพุทธศาสนาที่ศรีลังกาเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะร่วมกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศศรีลังกา
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
โดย จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับเมืองแคนดี้ของศรีลังกา
ค่ะ
จะก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ที่วัดธรรมารามที่เป็นวัดที่พระบาลีท่านเคยจำวัดอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการนำเสนอพระบาลีแล้วก็เส้นทางพุทธศาสนารวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่าง อยุธยากับเมืองแคนดี้หรือว่าประเทศไทยกับศรีลังกาในเรื่องของพุทธศาสนาด้วยครับ
โอ้น่าสนใจนะคะใครที่อยู่ใกล้อยู่ไกลมีแรงศรัทธาอยากจะไปร่วมกันก็เชิญได้เลย
อืมค่ะ
สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะในขณะเดียวกันถามทางท่านพระอาจารย์พระมหาเวชยันต์นะคะว่า
ค่ะ
สองร้อยหกสิบ รูปที่มาในครั้งนี้ก็ได้ไปจำวัดตามวัดต่างๆใช่ไหมเจ้าคะมีวัดอะไรบ้างคะแล้วก็ในส่วนของประชาชนที่อยากจะร่วมนะ ต้องบอกว่าร่วมที่จะ
ร่วมบุญกัน
ร่วมบุญ
อนุโมทนา
นะคะ
หรือว่าจะส่งเสริมพระพุทธศาสนาอยากให้ท่านเมตตาแนะนำว่าควรทำเช่นใดได้บ้างเจ้าคะ
ร่วมบุญ เจริญพรสำหรับพระสงฆ์พระ ชาวศรีลังกาที่เข้ามาอุปสมบทในคราวครั้งนี้ตามมติมหาเถรสมาคมก็จัดให้มีการอุปสมบท ห้าครั้งด้วยกันโดย แยกย้ายกันไป จัดยังวัด เทพศิรินทร์
อืม
สองสองครั้ง
ค่ะ
วัดพระปฐมเจดีย์หนึ่งรุ่นแล้วก็วัด
ค่ะ
อินทรวิหาร
อ๋อ
แล้วก็มาที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
จำนวนก็จะครบพอดีสองร้อยหกสิบรูปด้วยกัน
อืมค่ะ
ค่ะ
สำหรับญาติโยมที่ ประสงค์จะถวายการอุปถัมภ์บำรุงหรือว่าทำบุญในในกิจกรรมนี้ก็คงจะได้อนุโมทนาหรือถ้าจะไปร่วมบุญตักบาตรทำบุญกับพระสงฆ์ชาวศรีลังกาก็ตามกำหนดที่ท่านผอ.สำนักพุทธได้แจ้งแล้วนะโดยเฉพาะในวันจันทร์ที่สิบเจ็ดต้องถือว่าเป็นกิจการกิจกรรมใหญ่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่ทางท่านผู้ว่า ต้องการจะให้ประชาชนชาวพุทธของเราได้ทำบุญใหญ่แล้วก็น้อมถวายเป็นพระราชกุศลกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืมค่ะ
อืมค่ะ
และในส่วนของทางท่านพระมหาธรรมสุมนะนะคะ ท่านเองก็อยู่ที่ประเทศไทยเรามาหลายปีแล้วนะเจ้าค่ะ ในฐานะที่เป็นพระที่มาจากศรีลังกาด้วยนะอยากจะให้พวกเราคนไทยชาวพุทธได้รู้ว่าที่ศรีลังกาเนี่ยยึดมั่นในพระพุทธศาสนาขนาดไหนแล้วเราก็อยากจะช่วยส่งเสริมพระพุทธศาสนาที่ศรีลังกาด้วยนะคะเราจะทำได้ยังไงเจ้าคะ
อ๋อในส่วนนี้ในส่วนนี้ก็ ทางชาวพุทธในประเทศศรีลังกาก็คือทุกวันพระก็จะมีการถือศีลแปด
อืม
บางคนก็ถือศีลสิบก็มี
ค่ะ
แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะมีการ เอ่อเรียนโรงเรียนวันอาทิตย์คือก็คือเรียนธรรมะในวันอาทิตย์ก็จะเป็นช่วงเช้าก็จะมีแบบนั้น เอ่อ แล้วก็ เอ่อคนในศรีลังกาเนี่ยจะมีศรัทธาอย่างมากก็คือในวัดนี้ก็คือ เอ่อ เวลาไปวัดก็ไม่ว่าจะมีที่ไหนเขาก็จะนั่งแบบว่าจะไม่ปูอะไรก็จะนั่งบนพื้นเลยเพราะ
อืม
อืม
ว่าที่ประเทศศรีลังกาจะวัดนี้จะมีแต่ทรายครับ
อืม
อืมค่ะ
ก็ใช่แล้วก็ ถ้าถ้าจะให้ช่วยใน ช่วยส่งเสริมก็คือส่งเสริมด้านปฏิบัติจะดีกว่าที่ประเทศศรีลังกาคือ
อืมค่ะ
ประเทศศรีลังกาจะไม่ค่อยเน้นเรื่องปฏิบัติแต่ว่าจะเน้นเน้นเรื่องการสวดมนต์อะไรนี้จะ
อืมค่ะ
เน้นเรื่องนี้ครับ
ค่ะฝากเรียนถามท่านสุปภาโสค่ะว่าพอจะทราบว่าท่านเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์การสหประชาชาติที่เมืองโคลัมโบนะคะหลังจากนี้นะคะหลังจากที่ได้บทเรียนแล้วเนี่ยหลักธรรมหลักคิดอะไรบ้างคะที่พอจะนำไปใช้หลังจากกลับไปที่ศรีลังกาได้นะคะ
อืม
ඒ කියන්නේ දැන් ඔයා මේ මේ ඉගෙනගෙන තියෙන දැන් ධර්මය අනුව ලංකාවට ගිහලා මොකද්ද මොනවා වගේ ඒවාද පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් භාවනාවේ දේවල්.
Uh, that's a very nice question. Thank you. ඒක මොකක් ලස්සන ප්‍රශ්නයක්.
Welcome.
මම හිතනවා ශ්‍රී ලංකාවත් ථේරවාදී බුදුදහමෙන් පෝෂණය වෙච්ච රටක්. ඒ වගේම තායිලන්තයත් ථේරවාදී බුදුදහම පෝෂණය වෙච්ච රටක්. තායිලන්තය තුල මම දකිනවා ශ්‍රී ලංකාවට වඩා අවංකව කිය යුතු ශ්‍රී ලංකාවට වඩා ථේරවාදී බුදුදහමේ නියම අර්ථය අවබෝධ කරගත් භාවනා ක්‍රම සහ වන්දනා ක්‍රම මිනිස් ජන සමාජය තුළ ගැබ් වෙලා තියෙනවා කියලා. ඒ කියන්නේ පුංචි ළමයෙක් ඉඳලා ඉහළම පුද්ගලයා දක්වා දැන් මේ මොහොතේ ටෙලිවිෂන් ප්‍රෝග්‍රෑම් එකක් මොහ කරන මොහොතේදීත් මොවුන් වැඳගෙන ඉන්නවා. ඉතාම සුන්දර අවස්ථාවක් කියලා මම දකිනවා. මම මෙවැනි අහුලගත දේවල් ශ්‍රී ලංකාවේදී භාවිතා කරන්නට උත්සාහ කරනවා.
ก็เขาบอกว่าทั้งสองประเทศนี้ก็เป็นเถรวาทเหมือนกัน แต่ว่าในประเทศไทยนี้จะแต่ฝ่ายเถรวาทนี้จะเจริญรุ่งเรืองกว่าประเทศศรีลังกา แล้วก็ที่เขาจะเอาไปที่จะสามารถจะเอาไปได้ก็คือการวิธีปฏิบัติธรรม หรือว่าวิธีการสวดธรรมวัดสวดมนต์แบบไทยนี้จะคือจะเอาไปเผยแพร่ที่นู่นได้อย่างแน่นอน
ค่ะ
อืมค่ะต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะในขณะเดียวกันท่านผู้ว่าคะโครงการดีๆเช่นนี้นะการสืบสานต่อไปนี่ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ตามหรือว่าพวกเรานะประชาชนชาวพุทธทั่วไปจะร่วมสนับสนุนยังไงดีคะท่านคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับความสัมพันธ์ระหว่างเมืองอยุธยากับแคนดี้เนี่ยเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ ท่านนายกก็ได้ให้ อนุญาตให้ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยทำลงนามในความตกลงร่วมมือกันระหว่างเมืองแคนดี้กับเมืองอยุธยา
ค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องนะครับในเรื่องของพุทธศาสนาเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเรื่องเศรษฐกิจนะครับในในเดือนสิงหาคมนี้ทางจังหวัดก็จะจัดทีมงานเนี่ยไปร่วมในพิธีแห่พระเขี้ยวแก้วซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญของเมืองแคนดี้นะครับแล้วก็จะมีนักธุรกิจแล้วก็สินค้าพื้นบ้านโอท็อปเนี่ยไปแสดงไปจำหน่ายที่นั่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการจัดขบวนไปร่วมแห่พระเขี้ยวแก้วนะซึ่งเป็น สิ่งสำคัญของประเทศศรีลังกานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในเดือนธันวาคมเราก็จะเชิญทางศรีลังกาเนี่ยกลับมาเปิดพิพิธภัณฑ์พระบาลีด้วยกันที่อยุธยาของเรานะครับเพราะจะมีโครงการแลกเปลี่ยนทั้งนักเรียนนักศึกษาพระภิกษุสามเณร
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
นะครับเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเรื่องการทำมาค้าขาย
ค่ะ
ก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องที่จะมีกิจกรรมเป็นรูปธรรมแล้วก็ต่อเนื่อง
ค่ะ
อืม
ทุกเดือนครับ
โอ้โหดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ค่ะ ภูมิใจนะคะคนอยุธยาอย่างหนูนะคะ <laughs> ยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะ ในอนาคตจะมีต่อไปด้วยไหมคะ ทางสำนักพระพุทธศาสนาวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ สองร้อยหกสิบ ปี
ค่ะ
ของนิกายสยามวงศ์ในศรีลังกาครับ
ค่ะ
ซึ่ง รัฐบาลทั้งสองประเทศก็ได้จัดงานเฉลิมฉลอง แล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่าง ซึ่ง ในหนึ่งนั้นก็คือโครงการ บรรพชาอุปสมบทชาวศรีลังกา
ค่ะ
สองร้อยหกสิบ คนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากศิษย์ทั้งห้ารุ่นนี้นะครับก็คงจะมีการประเมินผลโครงการ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าทางมหาเถรสมาคมซึ่งเป็นผู้ดูแลอยู่
ค่ะ
ก็คงจะให้การสนับสนุน แล้ว
ต่อไปอีกนะ
คิดว่าในปีต่อต่อไปก็คงจะมีโครงการนี้
ค่ะน่าจะได้เห็นโครงการดีๆแบบ
ครับ
ใช่
นี้กันอีกนะคะ
ฟังแล้วต้องขออนุโมทนาบุญร่วมกันเลยนะคะเอาละค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งนะก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะไปร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นงานวันที่
อนุโมทนาค่ะ
สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะไปตักบาตรไปร่วมในพิธีที่ท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็วัดต่างๆที่มีพระศรีลังกาจำวัดอยู่ด้วยนะคะวันนี้ต้องกราบขอบคุณพระเดชพระคุณเจ้าทุกๆรูปค่ะกราบนมัสการด้วยความเคารพค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ว่าวิทยาผิวผ่องอย่างยิ่งนะคะขอบคุณท่านผอ.ไพรัตน์ด้วยนะคะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะแล้วก็น้องหญิงพรวดีรัตนาดีทีมงานทุกคนพร้อมดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ นมัสการค่ะ สวัสดี
ส
ะ
ค่ะ
วัสดีครับ